ถ้าคุณเคยได้ยินเสียงลมพัดผ่านทุ่งนา ถ้าคุณเคยเห็นภาพโคลนกระเด็นใต้ฝ่าเท้า และถ้าคุณเคยสงสัยว่าก่อนจะมีเสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นไปทั่วท้องทุ่ง ชาวนาเขาไถนาด้วยอะไร วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่ภาพที่แทบไม่มีใครได้เห็นอีกแล้ว ภาพของควายแก่ตัวหนึ่งที่ก้าวช้าๆ แต่มั่นคง แบกคันไถไว้บนบ่า ลากผ่านผืนนาเปียกชื้น เหงื่อไหลปะปนกับโคลน ดวงตาสงบนิ่ง แต่เต็มไปด้วยประสบการณ์ของฤดูกาลนับไม่ถ้วน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของสัตว์เลี้ยงในชนบท แต่นี่คือเรื่องของหัวใจชาวนา เรื่องของแรงงานที่ไม่เคยเรียกร้อง เรื่องของเพื่อนร่วมชีวิตที่ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่มาทั้งชีวิต ครั้งหนึ่ง ควายแก่คือกำลังหลักของทุกครอบครัว มันเห็นเด็กน้อยเติบโต เห็นฝนแรกของปี เห็นน้ำหลาก และเห็นความหวังของชาวนาในทุกฤดูเพาะปลูก แต่วันนี้ภาพนั้นแทบไม่เหลืออยู่แล้ว เสียงเครื่องจักรเข้ามาแทนเสียงฝีเท้า คอกควายหลายแห่งกลายเป็นเพียงความทรงจำ และคำว่า ควายแก่ไถนา กลายเป็นเรื่องเล่าของคนรุ่นปู่ย่า เราได้อะไรจากความทันสมัย และเราได้สูญเสียอะไรไปโดยไม่รู้ตัว คลิปนี้จะพาคุณไปสัมผัสชีวิตของควายแก่ในอดีต ไปฟังเสียงทุ่งนาในวันที่ยังไม่มีเครื่องยนต์ ไปเข้าใจความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์ที่ลึกซึ้งกว่าคำว่าแรงงาน เตรียมใจให้พร้อม เพราะเรื่องราวต่อจากนี้อาจทำให้คุณมองทุ่งนาและคำว่าความพอเพียงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ย้อนไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ภาพทุ่งนากว้างสุดสายตาในชนบทไทยและลาว เต็มไปด้วยเสียงลมพัดยอดข้าวไหวระริก เสียงนกกระยางบินโฉบลงจับปลาในคันนา และเสียงที่ขาดไม่ได้คือ เสียงฝีเท้าหนักแน่นของควายที่ย่ำลงบนผืนนาโคลน ควายแก่ตัวหนึ่งที่ผ่านฤดูกาลมาหลายครั้ง ยืนสงบนิ่งรอเจ้าของผูกคันไถ มันอาจไม่แข็งแรงเท่าควายหนุ่ม แต่กลับเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ รู้จังหวะ รู้คำสั่ง และรู้หน้าที่ของตนเองดี ในอดีต ควายถือเป็นหัวใจของการทำนา ชาวบ้านเรียกควายด้วยความรักว่าเพื่อนร่วมชีวิต เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงสัตว์เลี้ยง แต่เป็นแรงงานหลักในการไถพรวน เตรียมดิน ลากคราด และช่วยขนของ ควายแก่โดยเฉพาะนั้นมีคุณค่าอย่างยิ่ง เพราะมันผ่านงานมานับไม่ถ้วน รู้ว่าดินแบบไหนควรลงแรงเท่าไหร่ รู้ว่าพื้นที่ลุ่มต้องระวังลม รู้ว่าคันนาตรงไหนลื่น การสั่งงานจึงไม่ต้องใช้เสียงดัง เพียงแค่เสียงหึ่มเบาๆ หรือการกระตุกเชือกเบาๆ มันก็เข้าใจ ฤดูทำนาเริ่มต้นเมื่อฝนแรกโปรยปลายลงมาทุ่งนา ชาวนาเตรียมผืนนาโดยการปล่อยน้ำเข้าแปลง แล้วใช้ควายไถดะก่อน จากนั้นจึงไถแปรเพื่อย่อยดินให้ละเอียด ควายแก่ก้าวเดินช้าๆ แต่มั่นคง จังหวะการลากคันไถสม่ำเสมอ แม้เหงื่อจะไหลตามลำตัว และโคลนจะกระเด็นเปื้อนผิวหนังสีดำคล้ำ มันก็ไม่เคยหยุดจนกว่างานจะเสร็จ เสียงหอบของควาย ผสมกับเสียงหายใจของชาวนา กลายเป็นบทเพลงแห่งชีวิตในท้องทุ่ง ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับควายแน่นแฟ้นยิ่งกว่าแรงงานทั่วไป ชาวบ้านตั้งชื่อให้ควาย บางตัวชื่อทอง บางตัวชื่อดำ บางตัวชื่อคำปัน ทุกเช้าก่อนออกนา เจ้าของจะลูบหัว พูดคุยเหมือนเพื่อน ควายแก่บางตัวอยู่กับครอบครัวเดียวตั้งแต่ยังเล็ก จนกลายเป็นผู้เฒ่าในคอก มันเห็นเด็กน้อยเติบโต เห็นฤดูแล้งผ่านไป เห็นน้ำท่วมมาแล้วจากไป มันเป็นพยานเงียบๆของกาลเวลา ในช่วงพักกลางวัน ชาวนาจะพาควายไปแช่น้ำในหนองหรือบึงใกล้ทุ่งนา ควายชอบนอนแช่โคลนเพื่อคลายร้อน ภาพควายยกหัวขึ้นจากน้ำ ดวงตาเรียบสงบ สะท้อนท้องฟ้าสีคราม เป็นภาพที่คุ้นตาคนรุ่นก่อนอย่างยิ่ง หลังจากทำงานหนักมาทั้งเช้า มันจะได้กินหญ้าสดริมคันนา เสียงเคี้ยวหญ้าอย่างช้าๆ เป็นสัญญาณของความพอเพียง ควายแก่มีบทบาทมากกว่าการไถนา มันยังเป็นสัญลักษณ์ของความอดทน ความซื่อสัตย์และความมั่นคง เด็กๆในหมู่บ้านเติบโตมากับภาพควายลากไถ หลายคนเคยนั่งบนหลังควายยามตะเย็น ขณะตะวันคล้อยต่ำ ความทรงจำเหล่านี้ฝังลึกอยู่ในใจผู้คนรุ่นก่อน เมื่อถึงฤดูเกี่ยวข้าว ควายยังช่วยลากฝั่งข้าวออกจากนาไปลานตาก เป็นแรงงานที่ไม่เคยบ่น ไม่เคยเรียกร้อง ในวันงานบุญหรือประเพณีท้องถิ่น ควายบางตัวถูกนำมาประดับผ้าสีสวย ผูกกระดิ่งในคอ เสียงกระดิ่งดังกรุ้งกริ้งขณะมันเดินผ่านวัดหรือหมู่บ้าน แสดงถึงความผูกพันระหว่างวิถีเกษตรกับศรัทธาทางวัฒนธรรม ควายจึงไม่ใช่เพียงสัตว์ แต่เป็นส่วนหนึ่งของชุมชน เมื่อควายแก่เริ่มมีอายุมาก แรงลดลง ชาวบ้านจะไม่ใช้งานหนักเหมือนเดิม บางครอบครัวปล่อยให้มันเล็มหญ้าอยู่ใกล้บ้าน ดูแลเหมือนผู้เฒ่าในครอบครัว เพราะตลอดชีวิตที่ผ่านมา มันได้มอบแรงกายให้ครอบครัวมีข้าวกิน มีรายได้เลี้ยงลูกหลาน ความกตัญญูต่อควายจึงเป็นเรื่องธรรมดาในอดีต
กาลเวลาผ่านไป โลกเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เครื่องจักรกลการเกษตรเข้ามาแทนที่แรงงานสัตว์ รถไถเดินตามและรถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่ สามารถไถนาได้รวดเร็วกว่า ใช้เวลาน้อยกว่า และครอบคลุมพื้นที่กว้างกว่า ภาพควายแก่ลากคันไถจึงค่อยๆเลือนหายจากทุ่งนา ในช่วงแรก ชาวบ้านบางคนยังลังเล เพราะการซื้อเครื่องจักรต้องใช้เงินจำนวนมาก ขณะที่ควายเลี้ยงด้วยหญ้าและดูแลตามธรรมชาติ แต่เมื่อเศรษฐกิจเปลี่ยนไป การแข่งขันสูงขึ้น ราคาข้าวผันผวน เวลาในการเพาะปลูกต้องกระชับ เครื่องจักรจึงกลายเป็นคำตอบ รถไถสามารถทำงานใน1วันได้ เทียบเท่าควายหลายตัวในหลายวัน เสียงเครื่องยนต์ดังแทนเสียงฝีเท้าควาย ควายแก่ที่เคยเป็นกำลังหลัก เริ่มถูกลดบทบาท บางตัวถูกขายไปยังพื้นที่ห่างไกล บางตัวถูกเลี้ยงไว้เพียงเพื่อขยายพันธุ์ บางตัวจบชีวิตลงโดยไม่มีผู้สืบทอด วิถีการเลี้ยงควายแบบดั้งเดิม ค่อยๆหายไปพร้อมกับความรู้ท้องถิ่น เช่น วิธีฝึกควายให้เชื่อง เทคนิคผูกคันไถ หรือการดูแลสุขภาพควายตามภูมิปัญญาชาวบ้าน การหายไปของควายแก่ไม่ได้เป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี แต่ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงของสังคม คนรุ่นใหม่จำนวนมากย้ายเข้าสู่เมือง ทำงานในโรงงานหรือบริษัท ไม่สืบทอดอาชีพทำนา คอกควายหลายแห่งถูกปล่อยร้าง ทุ่งหญ้าที่เคยเป็นแหล่งอาหารควาย ถูกเปลี่ยนเป็นบานจัดสรรหรือถนนลาดยาง อย่างไรก็ตาม ในบางพื้นที่ยังมีความพยายามอนุรักษ์ควายไทย มีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ให้เด็กและเยาวชนได้สัมผัสควาย ได้ลองจับคันไถ เรียนรู้ว่าก่อนจะมีรถไถ ชาวนาใช้แรงควายอย่างไร ความพยายามเหล่านี้ไม่ได้เพียงเพื่อรักษาสัตว์ชนิดหนึ่ง แต่เพื่อรักษาความทรงจำและรากเหง้าทางวัฒนธรรม ควายแก่ที่ยังเหลืออยู่ในบางหมู่บ้าน กลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของยุคสมัยที่กำลังจะผ่านไป คนเฒ่าคนแก่เมื่อเห็นมัน มักเล่าเรื่องในอดีตด้วยแววตาอ่อนโยน เล่าว่าครั้งหนึ่ง พวกเขาเคยเดินตามหลังควายตั้งแต่เช้าจรดเย็น เล่าว่าครั้งหนึ่ง โคลนเคยเย็นชุ่มใต้ฝ่าเท้า และเสียงควายเคยเป็นเสียงประจำวัน
ปัจจุบัน ภาพควายแก่ไถนาแทบไม่ปรากฏให้เห็นในชีวิตประจำวันอีกต่อไป ทุ่งนาหลายแห่งถูกไถด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย ใช้ระบบ GPS กำหนดแนวไถอย่างแม่นยำ การทำนาเข้าสู่ยุคดิจิทัล แต่ในความก้าวหน้านั้นก็มีคำถามตามมาว่า เราได้สูญเสียอะไรไปบ้าง การใช้ควายไถนาแม้จะช้ากว่า แต่เป็นกระบวนการที่สอดคล้องกับธรรมชาติ ดินไม่ถูกบดอัดหนักเกินไป มูลควายกลายเป็นปุ๋ยธรรมชาติ ช่วยบำรุงดิน วงจรชีวิตของคน ควาย และผืนนา เชื่อมโยงกันอย่างสมดุล เมื่อควายหายไป ความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันนี้ก็ลดลง นอกจากนี้ ควายยังเป็นสัญลักษณ์ของความพอเพียง การทำงานอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่เร่งรีบเกินธรรมชาติ ภาพควายแก่ก้าวช้าๆ แต่มั่นคง สอนบทเรียนเรื่องความอดทนและความรับผิดชอบ แม้วันนี้เราจะมีเทคโนโลยีที่รวดเร็วกว่า แต่คุณค่าทางจิตใจเหล่านี้ยังคงสำคัญ ในบางชุมชนมีการจัดงานแข่งควาย หรือเทศกาลเกี่ยวกับควาย เพื่อรำลึกถึงบทบาทในอดีต แม้จะไม่ใช่การใช้งานจริงเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็เป็นการยืนยันว่า ควายยังคงอยู่ในความทรงจำร่วมของสังคม เด็กๆที่ไม่เคยเห็นควายไถนา อาจได้เรียนรู้ผ่านภาพถ่าย หนังสือ หรือคำบอกเล่าของปู่ย่า สารคดีเรื่องควายแก่ไถทำนาในอดีต จึงไม่ใช่เพียงเรื่องราวของสัตว์ตัวหนึ่ง แต่เป็นเรื่องของวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับธรรมชาติ และการเปลี่ยนแปลงของสังคม เมื่อเรามองย้อนกลับไปยังภาพควายแก่ในท้องนา เราอาจไม่ได้ต้องการย้อนเวลากลับไปทั้งหมด แต่เราอาจเรียนรู้ที่จะรักษาบางสิ่งไว้ เช่น ความเคารพต่อแรงงาน ความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ และความเข้าใจในรากเหง้าของตนเอง แม้วันนี้ควายแก่ไถนาอาจไม่มีให้เห็นแล้วในหลายพื้นที่ แต่ในความทรงจำของคนรุ่นก่อน มันยังคงเดินช้าๆ อยู่กลางทุ่งสีเขียว ใต้ท้องฟ้ากว้างใหญ่ เป็นภาพแทนของยุคสมัยที่สอนให้คนรู้จักคำว่าพอ และรู้จักคุณค่าของแรงกายที่ซื่อสัตย์ตราบจนลมหายใจสุดท้าย